างวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก หนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่งสาม
อืม
เจ็ด ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หนึ่ง สาม เจ็ด
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพาขวัญครับ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
วันนี้พาพี่น้องมาลุ้นหวยครับ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
พาพี่น้องมาลุ้นหวยครับ รวยๆกันครับทุกคนครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
รวยรวยรวย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สามหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
นี่ มาลุ้นลุ้นลุ้นครับ หัวใจเต้นตุ้มตุ้มต่ำต่ำมาตัวนี้ครับ <laughs> ตุ้มตุ้มต่ำต่ำ ความหวังของหมู่บ้าน
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก เก้า เก้า ห้า
โอ้
เก้า เก้า ห้า ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เก้าเก้าห้า
เลขที่ออก เก้า เก้า ห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
มา ลุ้น
มีจำนวน หนึ่งหมื่น รางวัล ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ
ลุ้นเลขท้ายครับสองตัวล่าง มา มาเนื้อปูเด้อ เอา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
งาเอ้ย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
เอา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่สามออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มันมาเด้อพี่น้องครับ ทุกคน
ผู้ที่ยืน ประจำหลัก
มันมันกันทุกคนครับ
ผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะ ได้แก่คุณกาญจนีรุจนะเสรี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร และผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะ ได้แก่ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย นายกองเอกชัยพฤกษ์เชียนทานรัก ปลัดจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เอา มาเด้อปู่ย่าเอ้ย เอา ลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับ เอา
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอา
เลขที่ออก
โอ้ย
สองสอง สองสองฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออกสองสอง รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัล่เลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วค่ะ
อื มเนาะคือว่าสองเจ็ดสองเก้าให้แน
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่งมีหนึ่งรางวัลเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
พี่น้องถือป่ะครับพี่น้องครับถือป่ะครับ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งสองรางวัล
โอ้สองสอง
เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
คือว่าสองเก้าสองเจ็ดให้แน่เนาะปู่เอ้ยเอ้ย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เอา เสียงคนดีใจครับอยู่หอไอ้ประชุมใหญ่ โอ้เอาดีใจคือคนที่ถือ งวดหน้าก็มีดอกพี่น้องเอ้ย
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะเมื่อท่านประธานเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการจนครบทั้งหก้ลูก
โอ ยคือว่าสองเก้าให้แน่วะเนาะโอ้
และท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากและเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ยเอ้ย เอา พี่น้องหมานบ่ครับเลขล่างสองสอง โอ้ยเนาะ
ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักและสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลักณอาคารออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถนนนนทบุรีอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีประชาชนที่สนใจรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวีตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที
โอ
สถานีโท้รทัศน์ไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกา
ย เห็นหรอกเห็นเลขสองมามันหันว่ามันเลขเก้า
เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เจ แอล โอ Lottery Official และ ไลน์ Today รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
เอา มันมาเด้อพี่น้องเด้อเอา รุ่น รางวัลที่หนึ่งครับวันนี้
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรคุณชาทิพย์รุจนาเสรีจะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดเสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลังและนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
ลุ้นลุ้นครับลุ้นลุ้น
ท่านประธานเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะได้หมายเลขสองกรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยปลัดจังหวัดกำแพงเพชรนายกองเอกชัยพฤกษ์เชียนทานรักจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
เอา
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลขสามกรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชรคุณกาญจนีรุจนาเสรีจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
เอา ลุ้นครับพี่น้องครับ
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ แก่กรรมการหมายเลขห้า
อ่ะ ลุ้นต่อครับพี่น้องครับ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดกำแพงเพชรคุณชลอคำพิมพาจะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
เอา ลุ้นครับลุ้นครับพี่น้องครับเอา
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
ให้พี่น้องถือรางวัลที่หนึ่งเด้อกันทุกคนครับเอา
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
เอา ลุ้นครับพี่น้องครับเอา
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่ออก สี่หกหนึ่ง สองห้าสอง สี่หกหนึ่ง
โอ
สอง้ห้าสองฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้ ร้อยหกสิบแปด
สอง
เลขที่ออก สี่หกหนึ่ง สองห้าสอง โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงจำนวนสองรางวัล เลขที่ถูกรางวัลได้แก่หมายเลข สี่หกหนึ่ง สองห้าหนึ่ง
เอ้ย
สี่หกหนึ่ง สองห้าหนึ่ง
โอ้ย เลขกับว่าถือบัดนี้ อ้าว ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ